สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนัดที่ สาม ประจำเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม วันนี้เป็นคิวในกลุ่ม E แล้วก็ F นะฮะ เริ่มกันที่ไอวอรี่โคสต์ก็เอาชนะแอลจีเรียไป สามหนึ่ง ไอวอรี่โคสต์ได้ สาม ประตูจากแฟรงค์เคสซี่ อิบราฮิม ซากาล่า และก็นิโคลัสเปเป้นะฮะ ส่วนทางแอลจีเรียได้ หนึ่ง ประตูจากโซเฟเน่เบนเดปกา เซราลีโอนก็แพ้ให้กับอิควอทอเรียลกินีไป ศูนย์หนึ่ง โดยที่เกมนี้อิควอทอเรียลได้ประตูชัยจากปาโบกาเนต แกมเบียฮะก็เฉือนเอาชนะตูนิเซียไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของอาบิลจาโล แล้วก็มาลีเอาชนะมอริเตเนียไป สองศูนย์ จากมาซาดิโอไฮดาร่า แล้วก็จุดโทษของอิบราฮิมาโคเน่ และนี่คือบทสรุปของกลุ่ม E นะฮะ แชมป์กลุ่มตกเป็นของไอวอรี่โคสต์เก็บไป เจ็ด คะแนน อันดับสอง อิควอทอเรียลกินีเก็บไป หก ฮะ สองทีมนี้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไป อันดับสาม เซราลีโอนมี สอง คะแนนไปลุ้นต่ออันดับสามที่ดีที่สุดฮะ ส่วนอันดับสี่ แอลจีเรียก็ตกรอบ ไปที่กลุ่ม F อันดับหนึ่งและก็สองเป็นมาลีกับแกมเบียเก็บไปทีมละเจ็ดคะแนน เฮดเฮดเท่ากันแต่ว่าประตูได้เสียมาลีดีกว่าเลยเป็นแชมป์กลุ่มครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สองทีมนี้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทั้งคู่ อันดับสาม ตูนิเซียมี สาม คะแนนไปลุ้นอันดับสามที่ดีสุด ส่วนอันดับสี่ มอริเตเนียที่แพ้รวดก็ตกรอบไป และนี่คือบทสรุปอันดับสามที่ดีสุดครับ สี่ ทีมที่ผ่านเข้ารอบก็จะมีเคปเวิร์ด มาลาวี ตูนิเซีย โคโมโรสครับ ส่วนเซราลีโอนแล้วก็ซูดานตกรอบ เดี๋ยวเรามาดูผลประกบคู่ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันหน่อยดีกว่านะฮะ สายบนก็จะมีบูกินาฟาโซพบกาบอง ไนจีเรียเจอตูนิเซีย เซเนกัลพบเคปเวิร์ด มาลีจะเจอกับอิควอทอเรียลกินี มาดูกันที่สายล่างฮะ มีกินีเจอกับแกมเบีย แคเมรูนพบโคโมโรส ไอวอรี่โคสต์เจอกับอียิปต์ แล้วก็โมร็อกโกเจอกับมาลาวี แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดนิดนึงยังคงเป็นวินเซนต์อบูบากาที่ซัดไป ห้า ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมรอบ สิบหก ทีมครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมก็จะมีบูกินาฟาโซเจอกาบอง แล้วก็ไนจีเรียพบตุนิเซีย ตามด้วยวันจันทร์มีกินีพบแกมเบีย แล้วก็แคเมรูนพบโคโมโรส ส่วนวันอังคารก็จะเป็นเซเนกัลพบเคปเวิร์ด แล้วก็โมร็อกโกเจอมาลาวี ก่อนปิดท้ายด้วยวันพุธนะฮะ มีไอวอรี่โคสต์เจออียิปต์ แล้วก็มาลีพบอิควอทอเรียลกินี